สวัสดีลูกเพจทุกทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก สอง ลำปาง เอฟ ซี เอาชนะนครราชสีมามาสด้าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ สุพรรณบุรี เอฟ ซี เอาชนะทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ จันทบุรี เอฟ ซี เสมอทางด้านดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และทางด้านกระบี่ เอฟ ซี พ่ายกับด้านพัทยายูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกา สอง เยอรมัน ฮัมบูร์กเอาชนะฮันซ่ารอสต็อกไป สองประตูต่อศูนย์ กอยเทอร์เฟิร์สพ่ายกับด้านฮันโนเวอร์ไป หนึ่งประตูต่อสาม และทางด้านของอาออสนาบุนะครับพ่ายกับทางด้านของเอเวอร์เบิร์กไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเจลีก เอฟ ซี โตเกียวพ่ายกับด้านอาวิปาฟุกุโอกะไป หนึ่งประตูต่อสอง และทางด้านของวิสเซลโกเบนะครับเอาทางด้านเกียวโตเซงกาไป สองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเคลีก อูซานฮุนไดพ่ายกับด้านกวางจู เอฟ ซี ไป ศูนย์ประตูต่อสอง และทางด้านเจจูยูไนเต็ดเสมอจอนบุกฮุนไดมอเตอร์ไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ กลาสโกเรนเจอร์พ่ายกับด้านกลาสโกเซลติกไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อาบดีนพ่ายกับด้านฮิเบเนียนไป ศูนย์ประตูต่อสอง และฮาร์ทออฟมิดเทเลียนพ่ายกับด้านมาเทอร์เวลนะครับไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลในเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทาครับพ่ายกับด้านเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป หนึ่งประตูต่อห้า ฟอร์ทูน่าซิตตาเสมออาแจกอัมสเตอร์ดัมไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โวเลนดัมพ่ายกับด้านทเวนเต้ไป ศูนย์ประตูต่อสอง และทางด้านวินเทจนะครับพ่ายกับด้านเอแซอักมาไป ศูนย์ประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เดนฮาร์กนะครับเอาชนะด้านของยองเอแซนะครับไป สี่ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคริสตัลพาเลซเอาชนะด้านวูฟแฮมตันไป สามประตูต่อสอง ลิเวอร์พูลเอาชนะด้านแอสตันวิลล่าไป สามประตูต่อศูนย์ และอาร์เซนอลนะครับเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สามประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมอโคโลนไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และทางด้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับพ่ายกับด้านอาร์เบไลซิกไป ศูนย์ประตูต่อสาม มาดูในส่วนกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะด้านฟิออเรนติน่าไป สี่ประตูต่อศูนย์ โตริโนเอาชนะด้านเจโนไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอโปลีพ่ายกับด้านยูเวนตุสไป ศูนย์ประตูต่อสอง และทางด้านเลเช่นะครับเอาชนะด้านซาแลนิตาน่าไป สองประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศส ตูลูสเสมอเกมมงฟูดไป สองประตูต่อสอง ลิวเอาชนะด้านมงปริเย่ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เลออาฟเอาชนะด้านลอริยองไป สามประตูต่อศูนย์ เมสเสมอแรงไป สองประตูต่อสอง นีสเอาชนะด้านสตาร์บุกไป สองประตูต่อศูนย์ และทางด้านโอลิมปิกลียงพ่ายกับด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไป หนึ่งประตูต่อสี่ มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปน คิโรนาเอาชนะลาปามัสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มายองกาเสมอแอตเลติกบินเบาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ และทางด้านโอซาซูน่าพ่ายกับด้านบาร์เซโลนาไปหนึ่งประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย บี อิตาลี เบชาเอาชนะโกเซนซ่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เคโมริเซ่เสมอซัมโดเรียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลีโคนะครับพ่ายกับด้านของคาตาซาโลไปสามประตูต่อสี่ สเปเซียพ่ายกับด้านโคโมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เตนาน่าเสมอบารี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ และทางด้านซิตาเดล่าครับเสมอเวเนเซียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อันดอร่าพ่ายกับนาเตรินิเฟ่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เออิบาครับพ่ายกับนาเลกาเนสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอสปันยอนเอาชนะทางด้านอามาโรเบียต้าไปสามประตูต่อสอง เรียวซาราโกซาเอาทางด้านของเอเนเซ่นะครับไปสองประตูต่อศูนย์และทางด้านโอเอสกานะครับเสมอมิลันเดสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลมาค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราเดี๋ยวทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ